สวัสดีครับ แอปบางแอปนะครับ เราไม่สามารถลบได้ด้วยวิธีปกตินะครับ จะสังเกตว่ามันไม่มีปุ่มสำหรับลบแอปออกนะครับนี่นะฮะซึ่งในกรณีที่เราต้องการจะ ประหยัดแบตนะครับ หรือประหยัดพื้นที่เนี่ยเราไม่สามารถลบได้ด้วยวิธีปกติ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใช้แอปพลิเคชันอะไรแล้วก็ตั้งค่ายังไงถึงจะลบได้นะครับ อ่าเรากดเข้าแอปพลิเคชันมาเลยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย อ่า ตรงนี้นะครับจะแบ่งเป็นสองหมวดนะครับ หมวดแรกก็คือหมวดแอปที่การติดตั้ง ตรงนี้จะเป็นแอปที่เราดาวน์โหลดมาเองนะครับจากใน Play Store ปกติ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ อ่ะให้เราเข้ามาที่มุมบนซ้ายนะครับ เสร็จแล้วให้เข้ามาที่ระบบนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเข้าถึงตัวแอประบบนะครับ จะมีโฆษณาขึ้นบ้างแล้วก็กดปิดไปนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราหาชื่อของแอปที่เราจะ ลบทิ้งนะครับ ผมมีวิธีสังเกตแอปที่เป็นแอประบบสองวิธีมาแนะนำนะครับอ่ะวิธีแรกนะครับให้เพื่อนๆแตะค้างนะคะที่แต่ละแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆจะเอาออกนะครับอ่ะเช่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เนี่ยนะคะเราแตะมาเนี่ย แอปไหนที่ไม่มีคำสั่งสำหรับลบแอปออกนั่นน่ะประมาณว่าเป็นแอประบบเลยนะครับ เพราะว่าแอปทั่วๆไปแล้วเนี่ยอ่ะอย่างผมแอปบ่อปลาอย่างเงี้ยนะครับ มันจะลบได้นะฮะอันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะนั้นให้เราหาแอปที่ไม่มี ไม่มีคำสั่งสำหรับ ลบแอปออกนะครับ ส่วนกรณีที่เพื่อนๆใช้ Android ที่แบบเวอร์ชันต่ำๆหน่อยอาจจะไม่มีปุ่ม ลบแอปนะครับ ก็สามารถใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับในการค้นหาก็คือให้เข้ามาที่การตั้งค่าของมือถือนะครับ เข้ามาที่หมวดเกี่ยวกับแอปนะคะแล้วกดเข้ามาที่แอปทั้งหมด แล้วเราก็แตะดูนะครับแอปตัวไหนที่มันไม่มีปุ่มลบนะครับ อย่างอ่ะแอปบ่อปลาเนี่ยมันมีถอนการติดตั้ง อันนี้ไม่ใช่แอประบบนะครับอ่ามาที่วิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ เห็นไหมฮะมีแค่ปิดการใช้งานกับบังคับหยุดเท่านั้นเอง เมื่อเราเจอชื่อแอปแล้วนะครับ ก็กลับมาที่แอปที่เรา แนะนำไว้นะฮะเข้ามาที่นี่แล้วให้เพื่อนกดมาที่แว่นขยายนะครับ พิมพ์เลยครับ ชื่อแอปนะครับนี่ฮะยังพิมพ์ไม่หมดนะฮะวิทยุ เอฟ เอ็ม แค่นั้นเองนะฮะอ่ะเราก็แตะมาที่ตัวแอปนะครับ เสร็จแล้วให้แตะมาที่ปุ่มลบนะครับ อ่าเขาก็จะถามสิทธิ์นะครับ เราก็กดอนุญาตไปนะครับ อ่านี่นะฮะ บางแอปก็จะบอกว่าอ่ามันจะหายไปได้นะครับ จะต้องรีสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ก็เราก็ทำตามคำแนะนำไปอันนี้แอปจะยังไม่หายเพราะว่าอาจจะต้องรีสตาร์ทเครื่องก่อน อ่าแล้วผมจะลอง อ่าลบอีกสักแอปหนึ่งนะครับอ่าสมมุติว่า แอปบางแอปเนี่ยก็อาจจะไม่โชว์ในหน้าค้นหาแอปนะครับอ่ะอีกอันหนึ่งผมจะ เนี่ยเบราว์เซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับเบราว์เซอร์แอปเบราว์เซอร์นะครับ แอปเบราว์เซอร์กดลบไปนะครับ มีแค่ปิดการใช้งานนะฮะแล้วกดเข้าที่หน้าแอปมานะฮะ แล้วก็พิมพ์ B R O นะฮะเบราว์เซอร์นะฮะกดลบไปนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะต้องมีการที่ไป restart แล้วก็บางแอปนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ไม่โชว์ขึ้นมานะฮะเดี๋ยวจะแสดงให้ดูสักแอปหนึ่งนะครับ เราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ อ่านี่นะฮะ ที่เดิมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูสักแอปหนึ่งนะครับ เพื่อนๆต้องไล่หาดีๆนะครับ เพราะว่าบางแอปเนี่ยมันจะโชว์เฉพาะในหน้านี้นะฮะ อย่างแอปตัวนี้นะครับ Shady Launcher เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นแอประบบนะครับ แต่ไม่โชว์อยู่ในหน้าถาดแอปนะครับ Shady Launcher นะครับ ผมจะ เปิดตัวถาดแอปให้ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ ไม่มีนะครับ ไม่มี มันซ่อนอยู่นะครับ เพราะนั้นเราต้องหาอย่างละเอียด อ่าเราหาชื่อเจอแล้วครับ S H A D Y นะฮะ แล้วก็เข้ามาที่ตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ อ่าเข้ามาที่หมวดแอประบบก่อนนะครับ S H A D Y นี่นะฮะ กดลบนะครับ เมื่อลบได้ทุกแอปตามที่ต้องการแล้วก็ อย่าลืมนะครับ รีสตาร์ทเครื่องด้วยนะครับ เพื่อ การสมบูรณ์ของการ ลบแอปพลิเคชันนะครับก็โอเคครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะชื่อ System App Remover นะครับ สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรีจาก Play Store นะครับ แล้วก็การลบ System App เนี่ยจำเป็นที่จะต้อง ใช้สิทธิ์ root ด้วยนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้ root เครื่องก็อาจจะลบได้เฉพาะแอปธรรมดานะครับ ไม่สามารถลบแอประบบได้นะครับ ก็ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ